กลุ่มนักศึกษา เก้า คนได้ไปปีนเขาที่ภูเขาแห่งความตายในรัสเซีย แต่ไม่มีใครได้กลับมา ก่อนจะไปฟังกันฝากช่วยกันกดไลค์กดติดตามช่อง Mystery Mystery ด้วยนะครับ คดีนี้นะครับมีชื่อว่าเหตุการณ์ปริศนา Dyatlov Pass นะครับ เกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าห้าเก้า นะ มีนักศึกษา เก้า คนที่เป็นนักสกีเนี่ย เขาได้ขึ้นไปปีนภูเขานะครับที่เรียกได้ว่าเป็นภูเขาแห่งความตายของรัสเซีย ซึ่งคนในคณะแต่ละคนเนี่ยจะมีอายุระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ปีนะครับ แล้วทุกคนเนี่ยเป็นนักปีนเขาแล้วก็นักสกีที่มีประสบการณ์สูงนะครับ แต่ว่าหลังจากที่เขาขึ้นไปได้ไม่นานเนี่ย พวกเขาก็ขาดการติดต่อกับคนข้างล่างนะครับ จนทำให้มีความสงสัยว่าพวกเขาเป็นอะไรหรือเปล่า จึงมีการส่งคณะสำรวจขึ้นไปนะครับ แล้วพบว่าทุกคนเนี่ยเสียชีวิตหมดแล้วทีมค้นหาเนี่ยเขาก็ออกค้นหานะครับ แล้วก็ได้ไปพบกับเต็นท์นะครับที่มีรอยมีดกรีดจากด้านใน ซึ่งแปลกมากเหมือนกับว่าพวกเขาพยายามจะหนีอะไรสักอย่างออกมาจากเต็นท์ แล้วร่องรอยในหิมะรอบๆเต็นท์เนี่ยก็ยังบ่งบอกอีกว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้ใส่รองเท้าขณะที่หนีไปนะครับ ก็คือทุกคนเดินเท้าเปล่าไปเลย จนในที่สุดเนี่ยทีมค้นหาก็ตามร่องรอยไปจนเจอศพครบทั้งหมดนะครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยมีความแปลกตรงที่ว่าทุกคนเนี่ยไม่มีร่องรอยการต่อสู้ แต่ว่าบางคนลูกตาหายไป บางคนลิ้นหายไปบางคนมีรอยฟกช้ำที่เกิดจากภายในร่างกายนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่มีใครรู้นะครับว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ก็เลยนำมาซึ่งทฤษฎีต่างๆนะครับว่าเขาอาจจะโดนปีศาจหิมะอย่างบิ๊กฟุตหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยทำร้ายเอาหรือเปล่า หรือว่าเป็นการทดลองอะไรบางอย่างของโซเวียตณตอนนั้น หรือเป็นมนุษย์ต่างดาวที่มาฆ่าพวกเขา จนในที่สุดนะครับรัฐบาลรัสเซียเนี่ยก็ออกมาประกาศว่าพวกเขาทั้งหมดเนี่ยเสียชีวิตจากภัยธรรมชาตินะ แต่ว่าจริงๆแล้ว เหตุการณ์เป็นยังไงไม่สามารถมีใครรู้ได้นะครับ แล้วก็คดียังเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ แล้วทุกคนล่ะครับคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น